ในมือน่ะอ๋ออ๋อกูกินเองเลย <laughs> เออมันน่าก็หิวให้ไอ้กิน แอบแอบเข้ามากิน โยนให้โยนให้แอบแอบกินเอากูกินเอง <laughs> เขาหิวนะมิมีทำไมเขาหิวอยู่ เขาแค่กินเองอยู่ แล้วไปให้แอบแอบ DaDa บอกให้แอบแอบทำไมไปกินเองล่ะ
มันไม่ใช่
อือฮึ Thank you. Be good boy. Good boy. Good boy. Brownie, good boy.
เออเออพี่เห็นพี่เห็น
อือฮึ Be good boy แอบแอบ จะได้ให้แม่ไปกินทำไมเรากินเองหิวแล้วสิทำไมกินข้าวไม่อิ่มเลยจ๊ะ ฮะ
อยากกิน snack มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Be good boy. Sit down. Sit. Be good boy. Good. Thank you, sir. Thank you. Good boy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 . กินผักกินหญ้าดูลองกินขนมปังมั่ง
ห่านดินกินหญ้าเว้ย ห่านฟ้ามันกินยุง ใช่ไหมพลอยชมพู ห่านฟ้ากินยุงใช่ไหมลูก นี่มันห่านดินมันเลยกินหญ้า แต่มันเป็นห่านอเมริกามันเลยกินครัวซอง
Good boy. What you say? Good boy. Thank you, sir. Thank you.
ค่อยๆหย่อนให้โอ้ยมันไม่นี่หรอกค่อยๆหย่อนให้
Yep. Lucky. You're lucky. Where are your friend? <laughs> มากับเพื่อนกูไม่ได้ดินกินแน่ ระวัง ขี้เขานี่
เอ๊ะเอ๊ะ
มันจะเหยียบนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เหม็นยิ่งกว่าขี้คนนะ
มะนาวไม่กินแล้วพอแล้วนะลูกมันหมดอายุละ
อืม
มันมันจะมา จิกเธอนั่นน่ะ
Say thank you. Thank you, sir.
ค่อยๆให้ไม่ต้องโยนเ ขาไม่ไม่จิกหรอก
Thank you.
เห็นไหม
ห่านบ้านเรามัน
อืม
ก็เลย
หันมานอกไม่งั้นเราอดอยากตาย
<laughs> กูจะได้กินของไง
ไม่ได้กิน
มันไปดูดน้ำไปดำๆตามพื้นบ้านใน
อือหือ น้ำคำ
บ้านในคนโอ้ย ล้างถ้วยล้างอะไรล้างไงโอ้ยผมเห็นนะ นี่หน้าบางคนเขาไม่กินเป็ดกัน ก็เห็นมันดูทุกที่ทุกทางแม้แต่ตัว ไส้เดือนไส้อย่าว่าแต่ไส้เดือนไส้คนนั่นแหละ มันดิ้นนุ่นเนียนนุ่นเนียนอยู่กับกองขี้เห็นไหม
อืม
มันก็จะจะจะกินหมดเลย เออเออมันน่าหิว อือหือ Are you sure it's enough, sir? When we have some more, you never come down here. อือฮึ Give to แอฟแอฟเราไปกินของใหม่เนาะ แอฟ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  Thank you. Thank you, sir. What's your name? What's your name?
อือฮึโอเค เอ๊ะ
My name is กุ๊ดจิ๊บ ใช่ไหมมะนาวเหรอ มะนาวหิวเหรอลูกแม่ป้อนมาอย่างนี้ไม่อิ่มเหรอลูกโอ้ยหนอนเต็มจมูกเลย
เอ๊ะเอ๊ะอือให้กุ๊กกี้กินไป กุ๊กกี้ก็หิว ก็หากินอะไรไม่ได้วันนี้
แม่ให้ลูกยื่นให้ล่ะ
อืม เดี๋ยวก็ร้องที่ จะมาแย่งมือเขาเนาะ
อามันน่ะ
จับไว้กินอยู่
มะนาขา
เจ็บ
มะนาขา
เจ็บมามิ
โอ้ลมเย็นเย็นสบายจังเลย